ซึ่งจริงๆวันนี้ที่เรามาเราก็เลยอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนค่ะว่าจริงๆคนที่ถูกกระทำไม่ผิดแล้วก็ไม่มีความผิดอะไรเลยนะที่โดนแบบว่าทำแบบนี้แบบว่าไม่ต้องอายเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยแล้วก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ความกัน
มันไม่มีใครสมควรที่จะโดนแบบนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
จะ
มันมีทั้งแอคที่เสียเงินด้วยแล้วก็แบบมี
เป็น private แล้วก็
private แบบเป็นแอคส่วนตัวที่ใครเข้าไปแล้วก็จะเห็นรูปอะไรเงี้ย
ตอนแรกเราเจอจาก Account ที่เป็น Public ก่อนค่ะที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้แล้วก็เข้าไปตามก็จะมีแบบว่าเป็นกลุ่มแยกไปอีกที่จะต้องเสียเงินเพื่อจะซื้อหรือว่ารวมถึงมีการรับจ้างที่จะตัดต่อรูปด้วยค่ะ
ก็ตกใจตอนแรกตกใจแล้วก็แอบขำ <laughs> แอบขำค่ะแต่ก็ถ้าเป็น part ของจิตใจคงสำหรับหนูนะคะไม่ได้กระทบขนาดนั้นค่ะ
จริงๆมันเป็นรูปที่ดูตัดต่อมากๆเลยละกันค่ะใช่
ที่ดูรู้ค่ะ
ใช่ค่ะดูรู้
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าเป็นรูปแบบว่าจาก Act Official ที่หลายๆคนก็น่าจะเห็นรูปพวกเราเป็นที่เป็น original อยู่แล้วด้วยแล้วก็เอามาถูกตัดต่อแบบว่าชัดเจนมากว่าถูกตัดต่ออะไรเงี้ย
มันน่าจะส่งผลต่อแบบการทำงานของพวกเราทั้งณปัจจุบันนี้แล้วก็ในอนาคตค่ะแบบว่าภาพลักษณ์หรือว่าสิ่งที่พวกเราเคยแบบว่านำเสนอในสาธารณะทั่วๆไปก็ถ้าเกิดเขาไปเห็นหรือว่าเห็นรูปอะไรอย่างนี้ใช่ก็อาจจะแบบมีความ
คนที่ไม่รู้จริงๆอะไร
การเข้าใจผิดใช่
เข้าใจผิดไปได้
นี้ที่เรามาเราก็เลยอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนค่ะว่าจริงๆคนที่ถูกกระทำไม่ผิดแล้วก็ไม่มีความผิดอะไรเลยนะคะอยากให้ทุกแบบว่าเป็นใช่รณรงค์ให้กับคนที
รณรงค์ให้แบบ ให้ออกมาแจ้งความกัน
่โดนแบบว่าทำแบบนี้แบบว่าไม่ต้องอายเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยแล้วก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
มันไม่มีใครสมควรที่จะโดนแบบนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
การทำในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็จะมีความผิดในเรื่องของการตัดต่อภาพนะครับ ก็จะมีโทษเนี่ย ปรับ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็จำคุก 5 ปีนะในการดำเนินคดีนะครับ ก็จะมี ในเรื่องของการดำเนินคดีอาญานะครับ ก็คือการนำตัวคนร้ายเนี่ยมารับโทษตามกฎหมายนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าการสืบสวนเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าคนร้ายเนี่ยที่ทำเป็นใครนะครับ ก็สามารถที่จะฟ้องเพื่อเรียกร้องเอาค่าเสียหายได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่า ในกรณีที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ย่อมจะได้รับความเสียหายเนี่ย ในที่เป็นตีเป็นมูลค่าทางการเงินเนี่ยได้มากอยู่แล้วนะครับ
อยากให้เป็นเนาะเป็นเคสต้นแบบละกันค่ะที่แบบอยากให้
ค่ะ
เป็นกระบอกเสียงว่ามันคือสิ่งที่ไม่ควรทำในปัจจุบันมากๆแบบทำให้คนอื่นเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ทำอยู่หรือว่าคนที่กำลังจะทำหรือว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายก็สามารถมาแจ้งความได้เลยนะคะไม่ต้องอายนะคะทุกคนจริงๆเราไม่ผิดอะไรเลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครที่โอเคถ้าเกิดขึ้นแบบนี้กับเราเหมือนกัน